สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษใกล้ชิดธรรมชาติครับ ชุดไทยพระราชนิยมที่สวยงาม เรามักจะเห็นราชวงศ์สวมใส่กันในงานพิธีต่างๆ หรือแม้กระทั่งในละคร ในภาพยนตร์ หรือว่างานสำคัญต่างๆ เราก็มักจะเห็นผู้คนสวมใส่กัน วันนี้บ้านสวนคุณกรณ์พามารู้จักกับประวัติความเป็นมาของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 ชุดครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จประพาสทวีปอเมริกาและยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีจำนวน 15 ประเทศ ซึ่งต้องเสียเวลาหลายเดือน คือตั้งแต่หน้าร้อน ฤดูใบไม้ร่วง จนถึงหน้าหนาวหิมะตก ดังนั้น เสื้อผ้าจึงจำเป็นต้องเตรียมไปสำหรับทุกหน้าและทุกโอกาส สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงมีพระราชสวนีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค หม่อมหลวงมณีรัตน์บุญนาค นางสนองพระโอษฐ์ในขณะนั้น ประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทย คือศาสตราจารย์พระยาอนุมาราชธน ศึกษาค้นคว้าเครื่องแต่งกายสตรีไทยแบบและสมัยต่างๆ และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายให้ทอดพระเนตรอีกครั้งหนึ่ง โดยมีอาจารย์สมศรี กุสุมาลนันท์ อาจารย์ประจำแผนกเสื้อผ้า วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพในขณะนั้น เป็นผู้ออกแบบ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คุณไพเราะพงษ์เจริญ ตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ถวาย ฉลองพระองค์ชุดไทยประยุกต์ที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงในระหว่างตามเสด็จพระราชดำเนิน เยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ ครั้งนั้น มีความงดงาม เป็นที่ชื่นชมของชาวต่างประเทศ ที่ได้มีโอกาสชมพระบารมีเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อนิตยสาร New Illustrator นิตยสารชั้นนำของประเทศเยอรมนี อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยประยุกต์ไปเป็นปก ยิ่งส่งผลให้ความงดงามแห่งชุดเครื่องประจำชาติของสตรีไทย เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาสาธารณชนอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น หลังจากเสด็จนิวัตพระนครครั้งนั้นแล้ว สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็ยังทรงฉลองพระองค์ชุดไทยประยุกต์แบบต่างๆ ตามโอกาส กระทั่งปีพุทธศักราช 2507 จึงทรงมีพระราชวินิจฉัยเลือกชุดไทยประยุกต์จำนวน 8 แบบด้วยกัน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค เป็นผู้คิดตั้งชื่อชุดให้เหมาะสมกับแบบชุดต่างๆนั้น เพื่อใช้เป็นชื่อเรียกขานตามแบบฉบับเครื่องแต่งกายชุดประจำชาติของสตรีไทยต่อไป ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคได้นำชื่อพระตำหนักและพระที่นั่งต่างๆ มาใช้เป็นชื่อของชุดไทยประยุกต์ ทั้ง 8 ชุด โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับแบบ ตลอดจนโอกาสในการเลือกใช้ชุดนั้นๆ และโดยเหตุที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมิได้ทรงบังคับให้ชุดไทยประยุกต์ดังกล่าว เป็นแบบแผนเครื่องแต่งกายที่สุภาพสตรีไทยทุกคนจะต้องแต่ง เพียงแต่ทรงมีพระราชนิยมทรงฉลองพระองค์แบบต่างๆนั้น ประชาชนทั่วไปจึงเรียกขานกันในภายหลังว่า ชุดไทยพระราชนิยม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อันประกอบด้วย 8 ชุดดังนี้ 1. ชุดไทยเรือนต้น ตั้งชื่อตามเรือนต้น ใช้ผ้าไหมมีลายริ้ว ตามขวางหรือตามยาว หรือใช้ผ้าเกลี้ยงมีเชิงซิ่น ยาวจรดข้อเท้า ป้ายหน้าเสื้อ ใช้ผ้าสีตามริ้วซิ่นหรือเชิงซิ่น จะตัดวิ่นหรือสีเดียวกันก็ได้ เสื้อคนละท่อนกับซิ่น แขน3ส่วน กว้างพอสบาย ผ่าอก กระดุม 5 เมตร คอกลมตื้นไม่มีขอบตั้งที่คอ เหมาะสำหรับงานที่ไม่เป็นพิธีการ หรือโอกาสปกติที่ต้องการความสบายเรียบง่าย เช่น งานกฐิน งานทำบุญ วันสำคัญทางศาสนา ข้อสำคัญต้องเลือกใช้ผ้าที่ใช้ตัดให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ 2. ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ใช้ผ้าไหมเกลี้ยงมีเชิง หรือทอยกดอกทั้งตัวก็ได้ ตัดแบบเสื้อคนละท่อนกับซิ่น ซิ่นยาวป้ายหน้า เสื้อแขนยาว ผ่าอก คอกลม มีขอบตั้งน้อยๆ มักใช้ในโอกาสพิเศษ เช่น งานพระราชพิธีต่างๆ รับประมุขจากต่างประเทศที่มาเยือนอย่างเป็นทางการ ไม่ต้องประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 3. ชุดไทยอมรินทร์ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย แบบเหมือนไทยจิตรลดา ต่างกันที่ใช้ผ้าและเครื่องประดับที่หรูหรากว่าไทยจิตรลดา ใช้ผ้าไหมยกดอกที่มีทองแกมหรือยกทองทั้งตัว เสื้อคนละท่อนกับซิ่น ไม่มีเข็มขัด ใช้สำหรับพิธีตอนค่ำ เหมาะสำหรับงานเลี้ยงรับรองรับเสด็จ ไปดูละครตอนค่ำ และเฉพาะในงานพระราชพิธีสวนสนามในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ หรือใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศหรือครึ่งยศ เช่น ในงานพระราชพิธี หรืองานสโมสรสันนิบาต 4. ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน ใช้ผ้ายกไหม หรือยกทองมีเชิง หรือยกทองทั้งตัวก็ได้ ตัดติดกันกับตัวเสื้อ หรือเป็นเสื้อคนละท่อนก็ได้ ซิ่นจีบข้างหน้า มีชายพกยาวจรดข้อเท้า คาดเอวด้วยเข็มขัดไทย เสื้อแขนยาว คอกลมมีขอบตั้ง ผ่าด้านหน้าหรือด้านหลัง สวมเครื่องประดับตามสมควร ใช้สำหรับงานพิธีตอนค่ำ เหมาะสำหรับงานพิธีเต็มยศและครึ่งยศ เช่น งานอุทยานสโมสร งานพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการ หรือเป็นชุดเจ้าสาว 5. ชุดไทยจักรี หรือชุดไทยห่มสบาย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ใช้ผ้ายกมีเชิง หรือยกทั้งตัวคาดเข็มขัดไทย ซิ่นมีจีบยกข้างหน้า มีชายพก ท่อนบนเป็นสบาย จะตัดเย็บติดกับซิ่น หรือท่อนเดียวกันก็ได้ หรือจะมีสบายห่มต่างหากก็ได้ เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสบายคลุมทิ้งชายด้านหลัง ยาวเห็นตามสมควร ใช้สำหรับงานตอนค่ำ สวมใส่เครื่องประดับให้งดงามตามโอกาส 6. ชุดไทยดุสิต ตั้งชื่อตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ใช้ผ้ายกไหมหรือยกทองอย่างแบบไทยอมรินทร์ ไทยบรมพิมาน และไทยจักรี ตัวเสื้อไม่มีแขน คอหน้าและหลัง ควานกว้าง ผ่าหลัง ปักเป็นลวดลายด้วยไข่มุก ลูกปัด หรือเลื่อม มีลวดลายสวยงาม ตัวซิ่นยาว มีจีบหน้านางและชายพก ใช้เข็มขัดแบบไทย ใช้ในงานพระราชพิธีตอนค่ำที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ 7. ชุดไทยจักรพรรดิ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน ใช้ซิ่นไหมหรือยกทอง เอวจีบ จีบหน้านาง มีชายพก ห่มแพรจีนแบบไทย เป็นชั้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยใช้สบายปักอย่างสตรีบรรดาศักดิ์สมัยโบราณ ห่มทับแพรจีบอีกชั้นหนึ่ง ใช้เข็มขัดไทยคาด ใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายแบบเต็มยศ 8. ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย ใช้ซิ่นไหมหรือยกทอง เอวจีบ มีชายพก ตัวเสื้อใช้ผ้าสีทองเหมือนสีเนื้อ ตัดแบบแขนยาวคอกลมผ่าหลัง ตัดติดกับผ้าซิ่น คล้ายแบบไทยบรมพิมาน แต่ห่มปักลายไทยอย่างแบบไทยจักรพรรดิ โดยไม่ต้องมีแพรจีบรองพื้นก่อน ใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ เหมาะสมกับเวลาที่มีอากาศค่อนข้างเย็น ด้วยพระปัญญาอันปรีชาชาญและมองการไกล สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในการส่วนพระองค์ การเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย การพระราชกุศล ตลอดจนงานพระราชพิธีต่างๆ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติได้ประจักษ์ในความงามของชุดไทยพระราชนิยม พระองค์จึงมักใช้ชุดไทยพระราชนิยมเป็นฉลองพระองค์ ในพระราชพิธีต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากนานาอารยประเทศอีกวโรกาสหนึ่งอีกด้วย ขอบพระคุณข้อมูลจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์ และสามารถเข้าชมผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ในช่องทางของ Lazada Shopee และ TikTok ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ